สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเกวรินนะคะ วันนี้มา KVN กับคุณ LIV จ้ะ เอาล่ะนะคะ โอ้โห มาทีมนี้สบายมากเลยนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะจ๊ะ เขาเก็บไปหมดแล้วอ่ะ ตอนนี้ KVN นะคะ ก็กำลังฮิตพระ3กันนะคะ เนื่องจากพระมีชุบแล้วก็มีลด cooldown มี skill ต่างๆนะคะ ที่เสริมให้สามารถใช้ skill ได้รัวๆนะคะ คุณตรงข้ามนะคะ ฝั่งตรงข้ามคุณริว ปกติเจอก็จะแบบฝั่งเกวลินก็จะตายนะคะ แต่ตอนนี้มากับคุณ LIV นะคะ ชนะรัวๆ ตายซะเถอะ คุณริว จึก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 โอ้โห จิ้มใหญ่เลยนะจ๊ะ เอาแตกไปแล้วคุณริว แล้วก็เก็บไปอีกหนึ่งศพนะคะ เราแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะจ๊ะ โอ้โห เรานี่คือกากที่สุดในทีมนี้แล้วนะคะ คุณโอเบะเก็บไปได้หนึ่งศพ ชุบมา แล้วก็ตายอีก คุณริวฆ่าได้หนึ่งศพแล้ว คุณริวฆ่าได้อีกทีหนึ่ง โอ้โห เจ็บเจ็บ โอ้โห ส้มหวานแตกไปแล้วนะคะ เราก็พยายามหลบนะคะ ทีมนู้นแรงอยู่แล้ว ค่ะ เกวรินนะคะ ก็เป็นพาสมุทรนะคะ ก็ไม่ค่อยจะแข็งเท่าไหร่นะคะ ของก็มีเป็นแบบเรียกว่าพื้นๆกลางๆระดับล่างนะคะ ค่ะ ก็มาถึงนะคะ ตัวสุดท้ายชนะไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนเข้ามาชมนะคะ บ๊ายบายคลิปนี้ สวัสดีจ้า